สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ปา ดมื้อนี้ได้หยังกินคุณแตนคือส่วนหนูมากินข้าวอยู่บ้านนี่นะ
ปูนาดองน้ำปลาน้องโอ๊ต
ปาด
เอา
ปูนะ
ล้างมือยัง
ล้างแล้วคุณแตนคุณแตนไปอันนี้เหรอคุณแตนไปจับเองเลยบ่
อุ๊ยมันจะไปยากอะไรน้องออสไปเดินตลาดแป๊บเดียว
ปาดอีกระปูพี่น้อง ดองน้ำปลาคุณแตนดองเองบ่นี่
อุ๊ยน้องออสก็ว่าไปเนาะ
อันนี้ข้าวคนละจานตักมาแล้วเรียบร้อย
จ้า
ขอชิมเลยได้บ่
จ้า เอาชิมชิชิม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 
อือหื อ เดี๋ยวมันต้องแบบว่า อันนี้เลย แล้วก็ตักข้าวเนาะคุณแตนเนาะ
อ๋อ
ข้าวสวยร้อนๆเนาะคุณแตน
ใช่
อือหือ ดองน้ำปลาวะติ
จ้า
น้องสั่งกินข้าวหอมน้ำน้องสั่น
กระเทียม
เออ กินกับกระเทียมน้ำ อือหือ
อืม
กินกับข้าวของซีเดนบ่คุณแตน
กินเลยน้องออส อืม
อืม
เป็นไง
กินคู่กระเทียมถูกต้องครับ
อร่อยไหมน้องออส
แซ่บตัวตายคุณแตนอันนี้ใบอย่างครับเนี่ย อือหือ
ผักจิกผักจิก
ฮะ
ผักจิก
อุ้ยกินกับผักนี่เข้ากัน มันจะมีรสแบบ คือมันซ่าๆไหม
ฝาดฝาดฝาด
อืม
ถั่วพูก็ได้
อือหือ แต่ว่ามากินกับอัน กระเทียมน่ะคุณแตน
กระเทียม ใช่กินกับกระเทียมมันจะเข้ากันน้องออส
กระเทียม
ความซ่าของกระเทียมมันจะเข้ากัน
ครูแตนเขานั่งอยู่ห่างกันอยู่เว้าดังแท้
โอ้ย
<laughs> อือหือ มันหรือว่ากินอันนี้เริ่มซาแล้วเนี่ยพี่น้อง
ซาแล้วซาแล้ว
อือหือ คุณแตนว่าบ่ได้นะแซ่บนะ
แซ่บแซ่บ
นี่นะพี่น้อง
เม็ดพริกน้องออสลองกินกับเม็ดพริกมันก็จะเข้ากัน อุ้ยพี่แตนลืมเอาโดดโดดมาให้ลูกโดดเนาะ
อืม
อืม
อืม เดี๋ยวกินผักตาม อุ้ยไม่พริกกับเขาครับแม่น
เป็นไงล่ะว้า
นี่
ถ้าไม่พากินนี่ไม่เคยกินใช่ไหมน้องออส
ที่ ไม่ยังครับอันครั้งแรก
อุ้ยเห็นน้องกินได้
ที่สุดเลยพี่น้อง
ก็ดีใจ
เอาอีกสักตัวบงนะคุณแตนเนาะ
เอาเลยเอาเลยพี่ดีใจ อืม
พี่น้อง
อร่อย
อือหือ
ถ้าปูตัวใหญ่ๆกระดองมันนี่น้องออสเอ้ยเวลาเอาไปย่างไฟนี่มันหอม
เนาะเวลา แต่ว่าหนูอัน มากินอันนั้นไหม อีกระปูนะแล้วเอาข้าวเหนียวจ้ำกลางไหม
อืมพี่เติ้ลก็ลืมเอาข้าวเหนียววันนี้เอากินข้าวเจ้าไปก่อนเพราะบ้านพี่กินแต่ข้าวเจ้า
เคยกินแต่ตำบักหุ่งนะคุณแตนอันเนี้ยเคยกินกับข้าวครั้งแรก ที่โหยกับกระเทียมอ่ะ
เอา กินไปกินไปโอ้ยมีความสุขเห็นน้องกินอร่อย
เนี่ยเฮียงใบเนี่ยคุณแตน อือหือ
โอ้
อีปูนาดองพี่น้อง ครั้งแรกของหนูเลยนะ
กระปูนาดองจ้ะอร่อยอร่อยจ้ะ
แซ่บโซตายครับพี่น้อง